สวัสดีค่ะ แม่อ้อยเอง วันนี้แม่อ้อยมากับต้นเสน่ห์จันแดงหรือว่านเสน่ห์จันแดงค่ะ ไม้ประดับทรงสวยนะคะ สวยยังไงแม่ดูนี่จ้า ใบเป็นรูปหัวใจสีเขียวเข้ม ตัดกับก้านที่มีสีแดงเลือดหมูทำให้เขามีความโดดเด่นเลยทีเดียวค่ะ ต้นเสน่ห์จันแดงนะคะ เป็นทั้งไม้ฟอกอากาศ และเป็นทั้งไม้มงคลด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้แม่อ้อยจะมาแชร์วิธีการเลี้ยงยังไงให้ได้ต้นงามเบอร์นี้ และเลี้ยงยังไงให้ได้ความมงคลนะคะ ว่านเสน่ห์จันแดงค่ะ จัดเป็นว่านมงคลประเภทเมตตามหานิยมค่ะ โดยมีความเชื่อของคนโบราณเชื่อว่าผู้ใดที่ปลูกต้นเสน่ห์จันทร์ผู้นั้นจะได้รับความนิยมชมชอบ มีคนรักใคร่ทำมาค้าขึ้น ใครที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภพลาดไม่ได้ค่ะ มีความเชื่อว่าต้นเสน่ห์จันแดงเนี่ย ถ้าใครชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภปลูกไว้จะได้โชคได้ลาภเรื่อยๆเลยนะคะ สำหรับความเชื่อของคนโบราณที่จะปลูกว่านเสน่ห์จันทร์ให้มีโชคมีลาภเนี่ยต้องมีคาถากำกับด้วยนะคะ โดยท่องคาถานี้3จบตอนรดน้ำค่ะ ก่อนท่องคาถาต้องตั้งนะโม3จบด้วยนะคะ คาถามีอยู่ว่า มหาลาโภโหนตุภวันตุเม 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 สำหรับคนที่ปลูกต้นเสน่ห์จันทร์ให้ได้เมตตามหานิยมก็มีคาถาเหมือนกันนะคะ คาถามีอยู่ว่าณเมตตาโมกรุณา พุทธปานีทายินดี ยะเอ็นดูนะโมพุทธายะนะมะอะอุท่อง3รอบค่ะสำหรับวิธีการเลี้ยงดูต้นเสน่ห์จันแดงค่ะ จะว่าง่ายก็ง่าย จะว่ายากก็ยากนะคะ เพราะหลายคนปลูกแล้วไม่ค่อยรอดนั่นเองค่ะ ต้นเสน่ห์จันแดงชอบอยู่ในร่มค่ะ หรือชอบอยู่ในที่แสงแดดลำไรนะคะ ไม่ชอบแดดจัดๆค่ะ ถ้าโดนแดดจัดเนี่ยเขาจะมีอาการใบไหม้ค่ะ เขาชอบน้ำนะคะ ชอบชื้นแต่ไม่ชอบน้ำขังนะคะ สำหรับเรื่องของการใส่ปุ๋ยแม่อ้อยใช้เป็นปุ๋ยคอกค่ะโรยบางๆนะคะที่กระถาง และอีกหนึ่งทริคค่ะที่แม่อ้อยเลี้ยงต้นเสน่ห์จันทร์สองต้นนี้ให้ได้งามใบเงาแบบนี้นะคะ คือการให้นมกับน้ำซาวข้าวค่ะ แม่อ้อยเนี่ยจะให้เป็นนมจืดนะคะ ปริมาณก็กะกะเอาเลยค่ะ เพราะว่าเป็นนมที่เหลือจากน้องอาทิดื่มในแต่ละวันนะคะ ละลายกับน้ำค่ะ แล้วก็มาลดประมาณอาทิตย์ละครั้งนะคะ บางอาทิตย์ก็ได้2ครั้ง เสน่ห์จันแดง2ต้นนี้มีดอกออกให้แม่อ้อยชมตลอดเลยนะคะ เดี๋ยวแม่อ้อยพาไปดูดอกเขาค่ะสำหรับต้นที่เลี้ยงไว้นี่ ดอกเยอะมากเลยนะคะสองดอกนี้เริ่มโรยไปแล้ว ดอกนี้กำลังจะบานค่ะ เริ่มโผล่ให้เห็นขาวๆแล้ว มีทั้งหมด9ดอกนะคะ ต้นนี้ก็มีทั้งหมด4ดอกค่ะ กำลังออกแทงมาอีก2ดอกนะคะ
ต้นนี้ถ้าจะเรียกให้ถูกต้องเรียกว่าต้นเสน่ห์จันโกเมนค่ะ แต่แม่อ้อยก็ติดปากเรียกตามคนขายว่าต้นเสน่ห์จันแดง ต้นเสน่ห์จันแดง ยังไงถ้าแม่อ้อยเรียกผิดก็อภัยให้แม่อ้อยด้วยนะคะในคลิปนี้
สำหรับคลิปนี้แม่อ้อยก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ